สรุปเอายังไงนะครับกับสิ่งที่คุณทำเมื่อวานนะครับ คุณต้องการผลตอบรับแบบไหนนะครับไหนบอกต้องการจัดเต็มเลยไม่ใช่ยังไงนะครับ พอดี คนในคาราวานผมเขายังไม่ว่างนะครับแต่มีคนที่เขาว่างพร้อมจะมาหาคุณนะครับ คุณต้องการแบบไหนนะครับ
ตามที่คุณสะดวกเลยครับ คุณต้องการอะไรครับตอนนี้นะครับ
ผมแค่ต้องการส่วนที่ผมโดนไปเมื่อวานนะครับ
ผมจะได้
ต้องการสิ่งที่ผมโดนไปเมื่อวานต้องการเอาทุกอย่างที่ผมโดนไปเมื่อวานคืนนะครับ
ได้สิครับ
โอ้ วันนี้พูดง่ายจังเลยนะครับคุณซี วันนี้ก็ดูเชื่องดีนะครับเนี่ย ให้ตายเถอะไม่นึกว่าคุณนี่จะ ฉลาดเหมือนกันนะครับ
เอาแบบนี้ไหมครับ
แบบไหนนะครับเสนอมาเลยนะ
เดินคนละห้าก้าวครับหลังจากนั้นหันมายิงปืนนะครับหมวกของใครหล่นก่อน คนนั้นคือการแพ้ครับ
พอดีผมไม่มีปืนที่จะยิงให้หมวกหล่นสินะครับผมมีแต่ปืนที่ยิงแล้วหัวหลุดนะครับคุณต้องการแบบนั้นไหมล่ะครับ ยิงหมวกหล่นเท่ากับแพ้ถูกไหม
ถูกต้องนะครับแค่นัดเดียวนะครับ
โอ้ได้เลยนะ
แล้วก็มาเริ่มใหม่นะครับ
อ๋อได้เลยนะ
นี่ระวังเจ้านักสืบตุกติกนะ
ปืนคุณ ไม่ได้ดูดีกว่าปืนผมหรอกครับ แค่ยิงให้แม่นก็พอนะครับ
อ๋อได้ครับได้เลย ผมผมจะเห็นสหายคุณเดิน มาแถวนี้นะครับสรุปแล้วคุณ
ไม่มีครับ
คุยกับสหายคุณว่าอะไรนะครับ
อะไรนะครับผมก็แค่บอกเขาให้ระวังตัวนะครับ
อ๋อ เขาจะระวังตัวทำไมนะครับคุณซี
ก็เขาอยู่คนเดียวนะครับ
เป็นห่วงเขาหรือไงนะครับ
เชิญข้ามมาได้แล้วนะครับ
นี่คุณซีคุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะครับผมถามหน่อย
เป็นสิครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องอ่าเที่ยงตรงใช่ไหมครับ
ครับใช่แล้วครับ
นี่
เมื่อวานสามใช่ไหมครับ
เออ ได้คุณซีได้ได้เลย อยู่แถวบ่อโคลนนี่แหละ วิ่งมาเขาล้มวิ่งมาเขาล้ม ออกมาเถอะคุณซิก จะหนีหางจุกตูดได้หรือไงนะ ผมก็ไม่ได้แม่นหรอกนะครับแต่ผมยิงม้าทีเดียวล้มเลยนะครับ คุณน่าจะเห็นฝีมือผมแล้วนะ นี่คุณซีกออกมาเถอะ คุณซีก ผมเห็นคุณวิ่งมาแถวนี้นะครับ